เอ่อท่อสวัสดีครับเด้อ เรามาพามาเก็บหนอ หนอไร ยังได้กินอยู่หอ ได้ สองสามหางนะ ถึงว่ามันจะบ่มีหูหนอ ขยะแกงหนอเนี่ย หนอ ที่ขายกามกาดมันก็ บ่ท่า จะเล่นหนอเยอะนี่หม้อนี่หนอไร ของแต้ของแต้นะครับเนาะ เสียดายมันบินขึ้นมาพอเนาะ โอ้โห สอบไปทางนากันเนาะอ๋อเจ็บแอวหมด นี่มีมีก่อน เออ มันไข่มีนักหอนอ มันฝนยุดแล้วนี่เนาะ อ๋อ สวยเอาเถอะอย่าดีเนาะ ซอนอ นอได้เฮ้ย เล่นนอวันนี้จะแกงนอ เออ เออ ซอนอกันเนาะ มาได้ยืนน่ะ ก็ก็กองก๋อย พอนี้เนาะ พอสูงแล้วแน่เนาะ อ่านี่กินได้อยู่เนาะเดี๋ยวหอนเอาเนาะ เก็บโอ้ดีกับหางเนาะ เดี๋ยวหอนเอาดีกว่าเนาะโอ้ได้หลายอยู่ เดี๋ยววันนี้จะแกงนอไล่ เดี๋ยวมาหอนเอาเนาะ หอน นอไล่ เอากูยัง ปะเราอันนี้บินเนาะ นี่ก็ได้นี่เนาะ ได้กระดังฝายนี่นะนี่เนาะนี่นะเนาะ เออได้อยู่เนาะได้อยู่ได้อยู่ก็ได้ ได้หลายหางละ การน้ำพริกน้ำปูเนาะ ที่แม้นปลาไข่หมีนั่นเนอะ เออ พอจะบนแล้วโอ้อันนี้ก็ บินขึ้นสูงแล้วก็เดี๋ยวเราพองซอยพอเนาะ โอ้ โอ้ยโอ้ โอ้ได้อยู่หรอ ได้อยู่ อ่าได้อยู่ได้อยู่มาหอนเอาเนาะนี่เนาะอีน่ะ อ่าได้หลายอยู่ อ่า อันนี้แม่นโมจุบ่จ้าบ่มีแล้วเนอะ โอ้กะดีได้กุ้มแกงน่ะนี่เนาะ อ่าตาตาตาโอ้ พอแล้วบ่มันจะบนหรอก เดี๋ยวจะเล่นคือมัน สวายเอานี่นะ โอ้อ๋อมาละ โอ้โห เอาอยากแก้นเนาะ ได้หลายละ เออ เอานอกันเด้อ โอ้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 หักโพพระโพพระได้เนาะ อ่าได้หลายอยู่ได้หลายอยู่ สวายเอาไหนนะ มันตกมาเป็นต้นเป็นตัดอะไรอะไร เนาะจะพูดเนาะ ทำลายเดี๋ยวเขาอาทิมันแมนก่อนมาตั้งหลุมก่อนเนาะ เอา เอาละได้ได้ได้หลายเลย อะไร เฮียเฮียเนาะอะไร อันนี้กำลังแมน เออเอาอันนี้ อะไรนี่ได้ได้นี่นะอยู่ในดิน นอในดิน โอ้โหอันนี้ก็สบาย นี่มันบินอันนี้เนาะเนาะ มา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  ได้หลายอยู่ได้หลายอยู่ กุมขาบกุมมือไปแล้วเนาะ ประหยัดเงินหมื่นก็มาได้ก็เปิ้ลแน่ มาซะนางหางไม่แย่เนอะ อ๋อฮ้อนแต่ฮ้อนว่า เอา ได้หลายนะเอาถุงดำมาใส่เนาะ ขอขึ้นมันหมาเด้อเนอะ เอามีก่อนเด้อเดี๋ยวผมจะไปซะ หอนนอกันเด้อได้หลายแล้วนะ กุมขาบกุมมือแล้วเด้อ โอ้โห หยุงหนักเด้อบอกไว้แล้วเดี๋ยวจะแอนแล้วเด้อเอามีก่อนนะครับสวัสดีครับ ฮ้อน ครับ